สวัสดีครับ ในโลกนี้นี่มีสิ่งมหัศจรรย์และก็สิ่งลึกลับเยอะนะครับ เอาแค่เรื่องใกล้ๆตัวของเราหลายๆอย่างในวิทยาศาสตร์ ก็ยังทำการพิสูจน์ไม่ได้ ผมยกตัวอย่างนี้ครับ ในภาพนี้ท่านจะเห็นหมอกำลังเย็บแผล หลายๆคนคงเข้าใจว่าการที่แผลมันมาประกบกันเนี่ยเป็นเพราะว่า หมอเป็นคนเย็บ ความจริงไม่ใช่ครับ หมอแค่ทำให้เนื้อมาอยู่ใกล้ๆกันเท่านั้น แต่ การที่แผลมันหายเองของมันเนี่ย เป็น ความสามารถที่ร่างกายมันเยียวยาตัวเองขึ้นมา วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่า ตอนไหนหรือวินาทีใดที่โปรตีนวิตามินเกลือแร่มันรวมตัวกันและทำให้เล็บงอกทำให้ร่างกายของเราเติบโตพิสูจน์ไม่ได้ครับ เหมือนประหนึ่งว่าเล็บมันงอกเองของมัน ไม่ว่าเราจะกินอาหารดียังไงก็ตามแต่ตอนจังหวะที่มันงอกนั้นมันงอกของมัน ดอกไม้เหมือนกัน เราจะพยายามพรวนดินรดน้ำใส่ปุ๋ยดียังไงก็ตาม แต่เวลาที่มันจะเติบโตเนี่ยไม่สามารถที่จะคำนวณได้เลยว่ามันเติบโตตอนไหนวินาทีใดอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้มันเติบโตขึ้น สิ่งอื่นๆนั้นเป็นเพียงแค่ปัจจัยปัจจัยสัมพันธ์เท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกครับ ไม่มีใครบอกได้ว่าอะไรทำให้โลกหมุน บอกไม่ได้หาข้อสรุปไม่ได้ว่าอะไรที่มันทำให้โลกหมุน วิทยาศาสตร์ยังมาไม่ถึงความเป็นจริงนี้ ยังมีความลึกลับอยู่ในวงการวิทยาศาสตร์อยู่ เขาจึงสามารถใช้ได้แค่คำว่าเป็นปัจจัยสัมพันธ์ภาษา research เราเรียกว่า association ไม่สามารถใช้ได้ว่า causation หรือความเป็นเหตุเป็นผลอย่างแท้จริง พวกเราดูรูปนี้ครับ ดวงตาของมนุษย์เนี่ย พอเราเอาดวงดาวมาเทียบเราจะพบว่าสีของกระจกตาของมนุษย์ในแต่ละโซนเช่นแอฟริกาแคนาดา อเมริกายุโรปเอเชียนะครับอินเดีย มันจะมีความไปละม้ายคล้ายกับดวงดาว ในสุริยะจักรวาลโดยบังเอิญเช่นไปละม้ายคล้ายกับดาวอังคารบ้างนะครับดาวพุธบ้างนะครับ แปลก และเมื่อดูกันเป็นโซนประเทศนะครับเช่นพวกนอร์เวย์พวกโซนประเทศที่เป็นชาวที่เป็นคนที่อยู่ในติดติดขั้วโลกขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ยก็จะไปพบว่าดวงตาของเขาเนี่ยคล้ายปรากฏการณ์ในธรรมชาติเช่นกระจกตาของคนเหล่านั้นเนี่ยจะไปคล้ายกับ เนบูลา ตัวกาแล็กซี่ที่อยู่ในจักรวาลเนี่ยนะครับไปเหมือนกันโดยบังเอิญสีเหมือนกันหรือแม้กระทั่งว่าดวงตาเหมือนกับ เหมือนกับ หมอกหรือเหมือนกับเมฆที่อยู่บนท้องฟ้านะ เป็นความมหัศจรรย์เป็นความที่คล้ายกันโดยบังเอิญ มันเหมือนกับว่าไอ้จักรวาลที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจริงๆมันอยู่ในตัวเรา หรือเราเนี่ยคือจักรวาลหรือเปล่า ก็ยังบอกไม่ได้ครับ คนคนนี้คือนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญก็ชื่อว่าแม็กฟรังก์นะครับ เป็นนักฟิสิกส์ควอนตัมบิดาแห่งควอนตัมฟิสิกส์บิดาแห่งควอนตัมฟิสิกส์คนนี้เนี่ย เป็น เป็นคนที่ได้รับรางวัลโนเบลด้วยนะครับ แล้วก็วันที่เขาขึ้นสุนทรพจน์ในการรับรางวัลโนเบลในตอนที่เขานะครับได้รับรางวัลทางด้านควอนตัมฟิสิกส์เนี่ย สิ่งคำพูดของเขานี่ช็อกวงการควอนตัมฟิสิกส์มากแล้วก็ช็อกวงการวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นมากเขาพูดยังไงรู้ไหมครับ ข้าพเจ้าได้อุทิศตนทั้งชีวิตให้กับหลักการทางวิทยาศาสตร์ จากการศึกษามวลสารต่างๆมานาน เพียงเพื่อมาพบว่าอนุภาพที่เล็กที่สุดนั้นเป็นเพียงความว่างเปล่า อย่างไรก็ดีข้าพเจ้าพบว่ามีแรงอะไรบางอย่างที่ยึดโยงความว่างเปล่านั้นเข้าไว้ด้วยกันและค่อยๆก่อให้เกิดอนุภาพ แต่ข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจว่าแรงนั้นคือสิ่งใด เราต้องสันนิษฐานว่าเบื้องหลังแรงเหล่านั้น อาจมีจิตวิญญาณที่ตระหนักรู้ทรงภูมิปัญญาอยู่ ซึ่งพลังงานทางจิตวิญญาณเหล่านี้เป็นแหล่งกำเนิดแท้จริงแห่งสรรพสิ่ง และพลังทางจิตวิญญาณเหล่านี้แหละที่ข้าพเจ้าต้องขอให้ท่านปรับตัวเข้าหามัน นี่เป็นคำพูดของนักฟิสิกส์บิดาแห่งควอนตัมฟิสิกส์มาร์คฟรังก์ชาวเยอรมันนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยยุคร้อยกว่าปีของแกเนี่ยยุคนั้นเป็นยุคที่ ที่วิทยาศาสตร์กำลังงัดกับศาสนา มาร์คฟรังก์เนี่ย ดูไกลๆเนี่ยคือคือพยายามที่จะบอกว่า พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้กำเนิดแรงยึดโยงอะตอมแต่เขาไม่พูดไงนะครับมันงัดกันอยู่กับศาสนาน่ะวิทยาศาสตร์กับศาสนางัดกัน เขาเลยเลี่ยงมาใช้คำว่า ข้าพเจ้าสันนิษฐานว่ามีแรง ทางจิตวิญญาณ ชนิดหนึ่งที่คอยสร้างให้เกิดสรรพสิ่งขึ้น นะครับเขาใช้คำนี้นะครับ ก้าวออกมาจากคำว่าพระเจ้า สังเกตตรงนี้ดีนะครับ ยุคปัจจุบันคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับชื่อว่าดรเฟรด อารันวูฟเป็นนักฟิสิกส์ควอนตัมอาวุโสที่ทำงานอยู่ในทั้งเยอรมันอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับคนคนนี้ได้รับความเคารพในวงการควอนตัมปัจจุบันมากแต่เขาเขียนหนังสืออย่างนี้ครับ Spiritual Quantum Physics ฟิสิกส์ควอนตัมคือจิตวิญญาณฟังดีๆนะครับและก็เป็นเจ้าของหนังสือชื่อจิตวิญญาณคือจักรวาล เขาบอกว่าจิตวิญญาณเนี่ย คือจักรวาลที่สุดแห่งวิทยาศาสตร์ของควอนตัมเป็นเรื่องจิตวิญญาณ ท่านทั้งหลายครับ เวลาเราพูดกันถึงความเป็นชีวิตเนี่ยควอนตัมฟิสิกส์จะมองว่ามันเป็นเพียงแค่คลื่นที่มาประชุมรวมกัน เป็นคลื่นเป็นพลังงานมาประชุมรวมกันและก็ก่อให้เกิดเป็นแสงเสียงความร้อนไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง ซึ่งคลื่นเนี่ยละเอียดมากกว่าการที่เราบอกว่าชีวิตคือดินน้ำลมไฟนะ เล็กกว่านั้นเป็นคลื่น เมื่อเป็นคลื่นจึงไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาเสมอกันด้วยคลื่น ไม่มีคนดี ไม่มีคนร้าย เป็นเพียงคลื่นไม่มีอังกฤษไม่มีเยอรมันไม่มีไทยไม่มีลาวไม่มีกัมพูชา สรรพสิ่งเสมอกันด้วยความเป็นคลื่นที่มาประชุมรวมกันชีวิตคือคลื่น เพราะชีวิตคือคลื่น เมื่อใดที่มนุษย์กอดกัน ก็จึงเป็นเพียงคลื่นกอดคลื่น จักรวาลกอดจักรวาลเท่านั้นเอง ท่านทั้งหลายครับตรงนี้ปลดล็อกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของเราเลย ที่ทำให้เราแทนที่เราจะมองคนในเชิงของวัตถุที่มันทึบ มองคนในเชิงของวัตถุที่ติดอยู่ในความเป็นชาติบ้าง เป็นเผ่าพันธุ์บ้าง เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง กลายเป็นเราปลดล็อกชีวิตของเราและมองความเป็นสากล และเห็นความเป็นหนึ่งเดียวของกันได้เมื่อเรากลับมาอยู่ที่การมองมนุษย์เป็นคลื่น และ สิ่งนี้เนี่ย สมมุติว่าเราพูดกันในในกลุ่มของพวกเราเนี่ยนะครับตาม มักฟรังที่บอกว่า มีพลังที่ยึดโยงเราเข้าด้วยกัน และพลังนี้ทรงภูมิปัญญามากขอใช้ชื่อเรียกคำนี้ตามมักฟังให้เป็นวิทยาศาสตร์ว่าพลังจิตวิญญาณ ขอใช้คำนี้นะครับเพราะอะไรเพื่อจะปลดล็อกพวกเราให้ออกจากการเป็นพุทธคริสต์ซิกอิสลามไม่เอาสลายให้หมดนะครับสลายสลายกรอบให้หมดว่าว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ไม่เอา ให้มาอยู่ที่สิ่งที่มันเป็นกลางๆนะครับให้มาอยู่ที่มันสิ่งที่มันสามารถที่จะเข้าใจกันได้เพราะถ้าหากว่าเป็นธรรมะแท้ธรรมะนั้นจะต้องเป็นสากลและถ้าหากว่าธรรมะนั้นเป็นธรรมะแท้ธรรมะนั้นจะต้องเป็นธรรมะที่สัมผัสได้ในทุกศาสนา จริงครับ เอาละครับ ผมขอเข้ามาในยุคประมาณหนึ่งร้อยปีก่อน มีนัก นัก จิตศาสตร์นะครับเป็นจิตแพทย์นะครับ คือซิกมันด์ฟรอยด์ซิกมันด์ฟรอยด์นี่อยู่อังกฤษนะครับ เขาเป็นคนเจ้าของทฤษฎีจิตใต้สำนึกจิตสำนึกขึ้นมานะครับก็คือจิตสำนึกเนี่ยอยู่ยอดภูเขาน้ำแข็งจิตสำนึกคืออะไรจิตเล็กๆตรงนี้นะครับก็คือสิ่งที่ เราสามารถที่จะ ควบคุมอ่ามันคือ will power คือความจงใจความตั้งใจนะครับและถูกควบคุมโดยอะไรถูกควบคุมโดยกฎหมายจารีตประเพณีวัฒนธรรมณตอนนี้ถ้าผมมีจิตสำนึกผมจะไม่ด่าท่านท่านจะไม่ด่าผมเพราะอะไรเพราะเรามีกฎหมายจารีตประเพณีมารยาทควบคุมไว้ แต่ใต้ภูเขาน้ำแข็งนี้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซิกมันด์ฟรอยด์บอกว่านี่เรียกว่าจิตใต้สำนึก และไอ้จิตใต้สำนึกนี่เก็บข้อมูลหมดเลย เก็บข้อมูลทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวเก็บข้อมูลตั้งแต่เกิดจนตายเด็กจนโตและข้อมูลที่เกิดไว้เนี่ย control ไม่ได้ด้วยนะครับอยู่ดีๆมันมารวมกันและก็เกิดเป็นพฤติกรรมโดยที่เราไม่รู้ตัว เกิดเป็นพฤติกรรมของความเป็นคนคิดบวกเกิดเป็นพฤติกรรมความเป็นคนคิดร้ายเอาแต่ใจเสียสละขี้เหนียวมันเกิดเพราะส่วนนี้ และคนคนนั้นไม่รู้ตัวเป็นฐานของพฤติกรรม นักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งชื่อว่าคาร์ลกุสตัฟจุงครับแกเป็น นักจิตเวชนะครับอันนี้อยู่ซูริกก็บอกว่าเห็นด้วยกับฟรอยด์อยู่ในเรื่องของจิตสำนึกจิตใต้สำนึกแต่ขอแย้งนิดนึงเขาทำการวิจัยในคนระลึกชาติเขาบอกว่าคนระลึกชาตินะครับ ไอ้จิตใต้สำนึกนี่ไม่ใช่ชาติเดียวละแต่มันข้ามภพข้ามชาติได้ฉะนั้นพฤติกรรมของคนคนหนึ่งเนี่ย เกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ชาติเดียวแต่เป็นของเก่าตั้งแต่ชาติก่อนๆก่อนๆส่งมาด้วย ซึ่งแนวคิดนี้ตรงกับดรไบรอัน แอลไวส์ซึ่งในยุคปัจจุบันซึ่งก็เชื่อเรื่องของการย้อนอดีตชาติเชื่อเรื่องเรื่องของภพชาติและก็เชื่อว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยบันทึกข้อมูลข้ามภพข้ามชาติ ทั้งสองทฤษฎีของคนทั้งสองคนนี้เข้ากันได้กับพระพุทธศาสนาของเราครับที่เรามองว่าโอเคจิตสำนึกตอนนี้ก็คือปัจจุบันกรรมนี่แหละในการคิดพูดทำของเรานะครับแล้วก็จิตใต้สำนึกเนี่ยพุทธศาสนาเทียบเคียงผมเทียบเคียงว่ามันคือภวังคจิต ของพระพุทธศาสนา ซึ่งภวังคจิตเนี่ยเป็นใจดวงใหญ่ที่เก็บข้อมูลทั้งกุศลอกุศลและก็สิ่งกลางๆที่เรียกว่าอัพยากตาเก็บหมดมีเจตสิกฝั่งดีอะไรเก็บหมดและเมื่อจบชาติใดชาติหนึ่งไปถ้ายังไม่หลุดพ้นขึ้นสู่พระนิพพาน ภวังคจิตนี้จะ duplicate ตัวเองและส่งเป็นเจตภูตไปเกิด ไปเกิดในสวรรค์ไปเกิดในพรหมโลกไปเกิดเป็นสัตว์นรกไปเกิดในเดรัจฉานไปเกิดในอบายภูมิไปเกิดเป็นมนุษย์ สิ่งนี้ส่งไปและสิ่งนี้ carry ไปหมดเลยขนไปหมด มันขนอะไรไปบ้างครับมันขนบุญก็ขนขนบารมีไปกับผลขนบาปไปด้วย มันขนไปหมดเลย พอเข้าใจนะครับ ทฤษฎีทางจิตวิญญาณนะครับผ่านงานวิทยาศาสตร์สากลควอนตัมฟิสิกส์ทฤษฎีทางจิตศาสตร์ในยุคปัจจุบันซึ่งก็จะมีการแบ่งอีกหลายแบบมากนะครับคุณไม่ต้องไปสนใจที่ผมยกมาเนี่ยคือแม่แบบที่ผมเช็คและกันมาให้แล้วว่านี่เป็นแม่แบบที่เป็นแก่นแกนสำคัญนะครับคราวนี้ โดยสรุปครับ โดยสรุป เมื่อใดก็ตามที่พูดถึงจิตสำนึก มันคือความตั้งใจ จงใจพยายามคือสิ่งที่เราพยายามที่จะ control และเรารู้ตัว แต่เมื่อใดก็ตามที่พูดถึงจิตใต้สำนึก คือสิ่งที่เรา out of control ควบคุมไม่ได้ อยากควบคุมก็ควบคุมไม่ได้ มันมันสะสม มันเกิดขึ้นและทำให้ ทำให้เกิดภาวะบางภาวะกับเราโดยที่เราไม่รู้ตัวคือทำให้เกิดภาวะที่มุ่งสู่ความสำเร็จแบบมหัศจรรย์ทำให้เกิดภาวะย่นย่อท้ออย่างมหัศจรรย์มาจากไอ้จิตใจส่วนนี้แหละ และจิตใจส่วนนี้เนี่ยข้ามภพข้ามชาติได้ เป็นเรื่องของบุญเก่าบารมีเก่าด้วยเป็นเรื่องบาปเก่าด้วยส่งผลมาหมดนะครับ นี่โดยสรุป แต่นี้ไปเวลาพวกเราได้ยินคำว่าจิตใต้สำนึก ขอให้พวกเรารู้ว่ามันคือสิ่งเดียวกันกับคำว่าจิตวิญญาณ มันคือสิ่งเดียวกันกับคำว่าจิตส่วนลึก มันคือสิ่งเดียวกันกับคำว่าต้นกำเนิดกับคำว่าจักรวาลกับคำว่าพุทธะ เมื่อใดก็ตามที่พูดถึงสิ่งพวกนี้ พระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าพุทธะจิตเดิมแท้ธรรมเอกต้นกำเนิดจักรวาลควอนตัม จิตวิญญาณบริสุทธิ์จิตใต้สำนึก คำทั้งหลายเหล่านี้เป็นคำในทางวิทยาศาสตร์เป็นคำในทางอภิปรัชญาเป็นคำในทางศาสนาเป็นคำในทาง จิตวิทยาและเป็นคำในทางการบริหารและก็ความสำเร็จทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องเดียวกัน เป็นเรื่องเดียวกันครับผมทบทวนและรวบรวมมาทำความเข้าใจกับพวกเราให้เห็นว่าจริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกัน เพียงแต่ทำไมมันเรียกต่างกันอาจารย์ เรียกต่างกันกันไปตามความเข้าใจของคนคนนั้น กลุ่มกลุ่มกลุ่มนั้นโรงเรียนโรงเรียนนั้นสครูสครูนั้น แฟนคลับกลุ่มนั้นที่เชื่อเรื่องนั้น นักจิตศาสตร์ในทฤษฎีจิตวิเคราะห์ก็เรียกมันจิตใต้สำนึกนะครับนักศาสนาอภิปรัชญาก็เรียกมันพุทธะเรียกพระผู้เป็นเจ้านะครับเรียกจิตหนึ่ง นะครับหลวงปู่ดูลหลวงปู่ดูลเรียกจิตหนึ่งหลวงปู่หลวงปู่มั่นเรียกจิตหนึ่งท่านเว่ยหลังเรียกจิตเดิมแท้อย่างเงี้ยนะครับ นักควอนตัมเรียกควอนตัมนักควอนตัมเรียกจักรวาลเนี่ยจะเรียกสองคำนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะกลุ่มของเราจะเรียกตาม ตามมาร์คฟรังก์นะครับผู้ค้นพบควอนตัมฟิสิกส์เพื่อให้ปลดล็อกพวกเราออกจากเรื่องของการเป็นศาสนานะ จะได้ไม่ว่าเป็นคริสต์ซิกอิสลามไม่ต้องทะเลาะกันในเรื่องความเป็นศาสนาไม่เอานะครับสลายออกหมดและปลดออกจากเชื้อชาติให้เป็นเรื่องสากลที่เรียกว่าพลังจิตวิญญาณ และพลังจิตวิญญาณเนี่ยผมต้องมาบอกพวกเราว่าต้องมาให้ความสำคัญกับมัน เพราะพลังทางจิตวิญญาณเนี่ยถ้าเราสามารถเชื่อมกับมันได้ เราจะได้ความมหัศจรรย์หลายอย่างเกิดขึ้นมาก คือเชื่อมกับพุทธะในตัวเองในตัวเองนะพระผู้เป็นเจ้าในตัวเองนะครับ เชื่อมได้เนี่ยจะเกิดความมหัศจรรย์หลายอย่างมากได้อะไรบ้างอาจารย์ได้หมดเลย ฤทธิ์ สุขสันติความมั่งคั่งร่ำรวยอธิษฐานเป็นจริงปาฏิหาริย์แล้วก็อื่นๆอีกหลายอย่างจริงเหรออาจารย์ ต้องบอกว่าจริง และเป็นสิ่งที่เป็นการสอนในคัมภีร์ในทุกศาสนาเลยนะครับในพุทธะเราก็จะแสดงฤทธิปาฏิหาริย์ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพด้วยการที่เราเชื่อมกับอานุภาพนี้ ในคริสตศาสนาก็มีคัมภีร์พูดถึงการใช้อำนาจของพระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ในคัมภีร์ของฮินดูต่างๆก็จะพูดถึงการเชื่อมโยงกับเทพและพรหมในสายของเขา คำตอบก็คือไม่ได้ไปเชื่อมที่สวรรค์ไม่ได้โทรศัพท์ต่อไปอย่างนั้นนะครับ แต่เป็นการเชื่อมเข้ามาที่ในตัวเราท่านอยู่ในเรา ท่านอยู่ในเรา หลายๆคนยังไม่เชื่อ ดูนี่ครับ ในศาสนาคริสต์เนี่ยท่านจะบอกว่า อาณาจักรแห่งสวงสวรรค์อยู่ในตัวของคุณ ศาสนาอิสลามบอกว่าผู้รู้จักตนเองจะพบพระเจ้าของเขา ศาสนาพุทธบอกว่าพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ในขอบเขตกายใจของเจ้า ฮินดูบอกว่าอัตมันตัวตนและพรหมเป็นหนึ่งเดียวกัน โยคะบอกว่าพระผู้เป็นเจ้าประทับอยู่ในตัวคุณ ขงจื้อบอกว่าสวรรค์โลกมนุษย์เป็นสิ่งเดียวกัน ฮินดูอีกสายหนึ่งคืออุปนิชฮินดูนะครับจะบอกว่าหากคุณเข้าใจตนเองคุณก็เข้าใจจักรวาลเห็นไหมฮะไม่ได้เชื่อมออกไปต่อสายออกไปนอกโลกนะไม่ วิธีการคือกลับเข้ามาที่ตรงนี้เพราะเขาอยู่ในตรงนี้เขากับเราเป็นหนึ่งเดียวกัน ท่านทั้งหลายครับพุทธศาสนาลึกซึ้งมากครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน พระอานนท์เนี่ยร้องไห้นะครับเพราะว่าพระอานนท์ตอนนั้นเป็นพระโสดาบันยังไม่ได้เป็น ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะครับท่านยังยังมีความเศร้าอยู่ท่านร้องไห้ พระพุทธเจ้าก็เลยเรียกมาแล้วก็บอกว่าอานนท์ ไม่ต้องเศร้าไปหรอก พุทธะอยู่ในทุกหนทุกแห่ง อยู่ในใบไม้อยู่ในแม่น้ำอยู่ในแสงแดด อยู่ในลมที่สัมผัสตัวเจ้าก็คือพรแห่งเราอานนท์ เราอยู่ในดินทรายนี้ก็ด้วยอานนท์เราอยู่ในใจเจ้าเราอยู่ในตัวเจ้านอกกายเจ้าเราปกคลุมเจ้าทุกหนแห่ง คำพระพุทธเจ้า ท่านอยู่ในตัวเราอยู่ในกายเราอยู่ในใจของเราและปกคลุมเราอยู่อยู่ในบรรยากาศที่อยู่รอบๆตัวเรา เพียงแต่เราเชื่อมกับท่านไม่ได้แค่นั้นเอง แต่คอร์สนี้จะพยายามทำให้เราเชื่อมกับท่านให้ได้ เชื่อมกับพุทธะในตัวของเราให้ได้เพื่อใช้อำนาจมหัศจรรย์เพื่อมาแก้ปัญหาหนี้สินของคุณมาแก้ปัญหาสุขภาพของคุณมาแก้ปัญหาสิ่งต่างๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่เข้าใจอย่างนี้ให้ได้นะครับมันไม่ใช่เรื่องงมงายไม่ใช่เรื่องศาสนาเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ ในศาสนาคริสต์ นะครับ พระเจ้าตรัสกับโมเสสในวันที่สอน Ten Commandment หรือว่าบัญญัติสิบประการให้โมเสสในถ้ำโมเสสก็เลยถามว่าแสงสว่างที่มาสอนเนี่ยจะให้เรียกว่าอะไรจะให้เรียกท่านอาจารย์นี่ว่าอะไร พระเจ้าก็เลยตอบกลับมาว่าโมเสสเธอจงเรียกเราว่า I am I am แปลว่าฉันเป็น ฉันเป็นต้นไม้หากเธออยากให้ฉันเป็นต้นไม้ ฉันเป็นแผ่นฟ้าหากเธออยากให้ฉันเป็นแผ่นฟ้าฉันเป็นลำธารหากเธออยากให้ฉันเป็นลำธารฉันเป็นแสงแดดหากเธออยากให้ฉันเป็นแสงแดดฉันเป็นคนเลวหากเธออยากให้ฉันเป็นคนเลวฉันเป็นคนดีหากเธออยากให้ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นเธอหากเธออยากให้ฉันเป็นเธอ โมเสสจงเรียกฉันว่า I am พระเจ้าก็บอกว่าท่านก็คือเราอยู่ในตัวของเรา ฉะนั้นในแนวความคิดนี้นะครับจึงมีความคิด ที่มันไม่ใช่แนวความคิดที่ไม่ไม่สากลอีกต่อไปแล้วมันเป็นแนวความคิดที่เป็นแก่นของทุกศาสนาที่บอกว่าท้ายที่สุดเนี่ย God is one พระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวนะครับพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวจะคริสต์พุทธซิกอิสลามหรืออะไรก็ตามที่สุดของธรรมเป็นหนึ่งเดียว เพราะฉะนั้นเราถึงเรียกว่าธรรมสากลไงทุกชาติทุกศาสนาต้องสามารถสัมผัสธรรมะนี้ได้ มันถึงจะเป็นหนึ่งเดียวและธรรมะไม่ใช่ของใครเป็นของโลกเป็นของธรรมชาติเป็นของจักรวาลเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้มาค้นพบพระเยซูก็ค้นพบในมุมของท่านนะครับค้นพบเมตตาความรักนบีมูฮัมหมัดท่านก็ค้นพบในมุมของท่านเป็นของกลางและของกลางนี้เป็นหนึ่งเดียว จนในบางทีท่านก็บอกว่า กูรูความสำคัญในศาสนาต่างๆนะครับท่านก็เป็นเพียงแค่พระโพธิสัตว์ที่อวตารลงมา ชาตินี้ในพื้นที่นี้ประกาศธรรมนี้เป็นองค์นี้ชาตินี้ในพื้นที่นี้ท่านมาเป็นองค์นั้นองค์นี้องค์นี้เพื่ออะไร เพื่อเตรียมผู้คนในแต่ละยุคให้เหมาะสมไปเพื่อการเข้าใจมรรคผลนิพพานในชาติหนึ่งชาติใดที่คนพร้อมที่จะเข้าใจแต่ถ้าคนในพื้นที่นั้นเขตนั้นการเวลาช่วงนั้นเขาไม่พร้อมจะเข้าใจท่านก็สอนธรรมเบื้องต้นเช่นสอนเมตตาไป สอนความรักไปเข้าใจยังนะครับสอนเรื่องความสามัคคีไปสอนเรื่องการรักครอบครัวสอนเรื่องศีลไปนะครับตามเหตุตามปัจจัยของแต่ละยุคเพราะไม่ใช่ทุกยุคทุกสถานการณ์จะสอนได้ ผมไปประเทศบาห์เรนผมเข้าใจเรื่องนี้เลย คือถ้าหากว่าจะให้พระไปเดินบิณฑบาตกลางทะเลทรายเนี่ย ศาสนาพุทธคงตั้งอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งปีเข้าใจไหมครับ แต่พอนบีมูฮัมหมัดท่านท่านสอนอีกแบบหนึ่งท่านสอนเรื่องความรักความสามัคคีการเกื้อกูล มันทำให้คนสามารถอยู่ในพื้นที่ที่แห้งแล้ง และก็พื้นที่ที่ทรมานแบบนั้นได้ นะครับดูแลกันได้ หรือพระเยซูเนี่ยมาสอนเรื่องความรักเรื่องเมตตาเรื่องพรหมวิหารเป็นธรรมข้อที่สำคัญในยุคที่โรมันกดขี่ข่มเหง นะครับประเทศประเทศสลาต่างๆชาวฮิบรูต่างๆโรมันกดขี่หมดเลย ก็จนทำให้ความรักตั้งขึ้นได้ในหมู่นั้นนะครับเนี่ย มันมีเหตุมันมีปัจจัยของมันอยู่ บางทีเนี่ยเราอย่าไปคิด ว่า แยกเป็นศาสนาใครศาสนาฉันศาสนาเธอฉันดีกว่าเขาฉันดีกว่าเธอเธอดีกว่าฉันเธอแย่กว่าฉันฉันแย่กว่าเธออย่างนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ธรรม มันเป็นอัตตาประเภทหนึ่งที่ใช้ศาสนาเป็นเครื่องยึดโยงแค่นั้นเอง และในกลุ่มบุญบำบัดของเราเราจึงมีภาพนี้ครับ ภาพนี้เราใช้คำว่าคุณธรรมฝ่ายสูงสากลทั้งปวง ในคุณธรรมฝ่ายสูงสังคมก็มีนิพพานนะครับมีโพธิสัตว์มีเทพมีพรหมมีมีเทวดานะครับมีสมณะผู้ทรงศีลต่างๆนะครับที่อยู่ร่วมกันนะเป็นจิตวิญญาณสากลที่ ถ้าท่านเป็นความดีงามถ้าท่านเป็นความบริสุทธิ์ถ้าท่านเป็นปาฏิหาริย์เป็นความมหัศจรรย์ เราก็อยากให้ ให้พวกเราเชื่อมไปที่สิ่งนี้ เพราะถ้าท่านเป็นความมหัศจรรย์ของชีวิตเป็นความสมบูรณ์พูนสุขเป็นสุข เราเชื่อมไปที่ท่าน หรือน้อมท่านเข้ามาที่เรา เราก็จะได้ความสุขความสงบสันติความสมบูรณ์และปาฏิหาริย์นั้นด้วยนะครับ สมัยก่อนเขาเรียนกันอย่างนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สอนธรรม กับคน ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ที่เป็นมนุษย์เขาก็เชื่อมไป เพราะว่าพุทธะอยู่ที่หงทุกหนแห่งไง เทวบุตรเทวดาพรหมที่เป็นพระอริยบุคคลในเทวโลกก็มีนะครับพร้อมที่จะสอนอยู่แล้วพระโพธิสัตว์ต่างๆที่ท่านทรงจำคำของพระพุทธเจ้าผ่านพระพุทธเจ้ามาเยอะจำคำได้หมดท่านสามารถสอนได้เขาก็เชื่อมกันแล้วก็สอนกันเรียนกันตรงๆแล้วก็ส่งพลังรักษากันช่วยนะครับเป็นระบบ เป็นระบบธรรมชาติในการดูแลกันมันเชื่อมกันได้ มันเชื่อมกันได้จริงๆได้ฤทธิ์ได้สุขได้สำเร็จได้ความมั่งคั่งได้สุขภาพโชคลาภลอย ได้การบรรลุธรรมคือที่สุด เชื่อมไปจนกระทั่งตัวเราเองเป็นพุทธะเอง ตัวเราเนี่ยเป็นพุทธะด้วยตัวของเราเองเป็นรู้ตื่นเบิกบานด้วยตัวของเราเอง เป็นอุปสมานุสตินะครับเป็นอุปสมานุสติในพระพุทธศาสนา นิพพานเป็นอารมณ์เชื่อมกันได้ขนาดนั้น ดังนั้นในสิ่งมหัศจรรย์มากมายเนี่ยมันเกิดขึ้นมานะครับพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์ได้ โมเสสข้ามทะเลแดงแหวกทะเลแดงพระเยซูรักษาคนตาบอดชาวบาบิโลนมั่งคั่งร่ำรวยที่สุดในโลกมนุษย์ผู้มีอายุยืนยาวตลอดกัปและอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่เตรียมมาเล่าให้ฟังเนี่ยมีเยอะ เครื่องบินตก หมอบอกว่าจะต้องตายจะต้องนอนติดเตียงไปตลอดทั้งชีวิตก็สามารถเดินออกจากโรงพยาบาลได้และหายนะครับมีมาแล้ว มะเร็งหายได้โดยการขอบคุณก็มีมาแล้วนะครับ คอพอกหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งไม่เป็นเดี๋ยวจะไปขยายให้พวกเราฟังในเรื่องของว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นความมหัศจรรย์พวกนี้เป็นอัลไซเมอร์ ที่บอกว่ารักษาไม่ได้ก็รักษาได้ หรือแม้มนุษย์คนหนึ่งที่มีอายุยืนยาวยาวนานถึงสองร้อยห้าสิบหกปีที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้อย่างลีชิงยุน มีตัวตนจริงๆนะครับในประวัติศาสตร์นี่เป็นภาพถ่ายไม่ใช่ภาพวาดนะครับ เป็นอยู่ในยุคราชวงศ์ชิงนะเมียยี่สิบสามคนลูกสองร้อยนะครับรัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนรับรองว่าเขามีตัวตนจริงๆแล้วก็มหาวิทยาลัยหมินกัวแล้วก็นิตยสารนิวยอร์กไทม์เนี่ยเขาลงทำวิจัยเรื่องเขามีจริงๆนะครับเออมันเกิดสิ่งพวกนี้ได้ยังไงทำไมคนอายุยืนยาวได้ขนาดนี้เกิดความมหัศจรรย์พวกนี้ได้อย่างไร เกิดได้ครับ ได้ด้วยการยอมรับให้ความมหัศจรรย์มันเกิดกับเราได้ ซึ่งสำหรับใน section ของพวกเรา section ของ Tree of Life เนี่ย มันจะได้ด้วยการที่เราเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณได้ เชื่อมโยงกับพุทธะพระผู้เป็นเจ้าในตัวเราได้ แต่ ก่อนที่เราจะไปเชื่อมโยงนะครับ เราต้องทำความสะอาดของเก่าที่ปนเปื้อนก่อน ไม่งั้นเราจะเชื่อมแบบต่อๆติดๆ เพราะว่าผมสอนมาเยอะผมรู้ดีนะครับว่าลูกศิษย์ผม เชื่อมได้แบบต่อๆติดๆติดๆดับๆเหตุผลมีอย่างเดียวเลยก็คือจิตวิญญาณที่เป็นฐานเก่าเนี่ยมันไม่สะอาด นะครับมันไม่สะอาด งั้นเราจึงไปเชื่อมโยงด้วยการสวดมนต์ด้วยการนั่งสมาธิด้วยการทำบุญที่วัดต่างๆแล้วไม่ work ไง เหมือนเดิมเพราะฐานลึกๆของเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเราต้องทำความสะอาดฐานตรงนี้ก่อนพอเราทำความสะอาดฐานตรงนี้ปั๊บเนี่ย มันจะเกิดการเชื่อมโยงได้ดีขึ้น เข้าใจนะ ฉะนั้นนะครับบทนี้คือบท เรื่องของจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกจิตสำนึกและคำอธิบายนะครับพื้นฐาน ในบทหน้าเราจะพูดถึงการชำระชะล้างจิตวิญญาณ ผมสอนมาเยอะแล้วในกลุ่มบุญบำบัดก็มีวิธีการชำระชะล้างต่างๆอะไรผมสอนมาเยอะแล้วนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้ผลและหลายๆคนไม่ได้ผลหลายๆคนไปนั่งสมาธิสวดมนต์ไม่ได้ผลกลับมาก็ทุกข์เหมือนเดิมนะครับ ไปทำบุญก็ไม่ได้ผลนะครับเชื่อมจิตไปสู่อะไรคิดบวกอะไรไม่ได้ผลอะไรก็ตาม ไม่เป็นไร ใน Tree of Life นี้จะสอนอีกวิธีหนึ่งในการทำความสะอาดจิตวิทยาในทำความสะอาดจิตวิญญาณนะครับเป็นการทำความสะอาดแบบ วิทยาศาสตร์ ซึ่งผมลองกับตัวเองแล้วนอกจากง่ายไม่พอนะมันได้ผลจริงๆและดีมากๆด้วยนะครับฉะนั้นในบทถัดไปนี้เราจะพูดถึงการทำความสะอาดจิตวิญญาณสามวิธี ฐานกายฐานคิด และฐานจิตวิญญาณ เริ่มจากฐานกายก่อนนะครับ ด้วยวิธี Energy Medicine ล้างพลังงานลบ ที่สะสมอยู่ในระดับเซลล์ของตัวเองด้วยตัวเอง จนกว่าจะถึงตอนนั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ